GS แบตเตอรี่ สนับสนุนแบตเตอรี่ในการจัดทำระบบผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์ให้กับวัดวาสุคุ ซึ่งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก ที่สำนักงานสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายฮิโรชิ ทะเทอิวา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด นายเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการบริษัทสยาม GS แบตเตอรี่จำกัด และคณะผู้บริหารร่วมกันส่งมอบแบตเตอรี่ในการจัดทำระบบผลิตไฟฟ้าด้วยโซลาร์เซลล์จำนวน สิบเก้า ลูกให้กับวัดวาสุคุ ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพระภิกษุและผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมภายในวัด รวมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก และชาวบ้านที่ต้องการใช้แบตเตอรี่ในการจัดเก็บพลังงานไฟฟ้าเพื่อไว้ใช้ต่อไป โดยมีนายบรรเจิดอุดมสมุทรหิรัน ผู้ก่อตั้งโรงเรียนนอกกะลา บ้านลุงสอนหลาน คลองเสาธง ตำบลบางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ และตัวแทนกลุ่มสัญญาบุญแทนคุณแผ่นดิน เป็นตัวแทนรับมอบก่อนนำไปส่งต่อให้กับวัดวาสุคุ นำโดยพระอาจารย์เสถียรสมาจาโร ณ เขตพันรักษาสัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันออก ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
ในวันนี้นะครับทางสยาม GS แบตเตอรี่ของเราก็ได้มีกิจกรรม ซี เอส อาร์ นะครับในการมอบแบตเตอรี่นะครับเพื่อเป็น พลังงานสำรองนะครับเพื่อจะใช้นะครับสำหรับ ถิ่นที่อยู่ห่างไกลนะครับและขาดแคลนไฟฟ้าในการใช้งานนะครับก็ เราก็ทำ สนับสนุนเช่นนี้ต่อเนื่องตลอดมานะครับปีนี้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนในกิจกรรม ที่จะมอบแบตเตอรี่ อันนี้ต่อไปนะครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ เกือบสิบปีแล้วเนาะที่ GS สนับสนุนเรื่องแสงสว่าง ก็ต้องบอกว่าในเขตพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวรน่ะ ไม่มีไฟ นะครับและที่สำคัญที่สุดน่ะ ทางในหลวงรัชกาลที่สิบอ่ะ ท่านประกาศเป็นเขตพื้นที่ของพระองค์และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือองค์พาท่านเสด็จตลอดเลย แล้วท่านก็ห่วงใย เรื่อง แสงสว่างเรื่องสาธารณูปโภค แล้วพระองค์เคยถามนะ เอ GS มาถึงนี่นะ เพราะอะไรทุกครั้งที่เสด็จเนี่ย พวก ชาวบ้านเนี่ย จะออกมาต้อนรับแล้วที่สำคัญก็จะมี พระสหายอยู่ในนั้นด้วยผมในในฐานะที่เป็นเป็นคนสมุทรปราการ แต่ว่าเป็นคนที่เดินทางทำพื้นที่ในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรมาสิบกว่าปีเนี่ย ก็ต้องขอบคุณเนาะแล้วก็ เกือบสิบปีที่ จี เอส ไปเพิ่มแสงสว่างตรงนั้นอาจจะ ไม่มีใครรู้ นะครับแต่คน กลุ่มหนึ่งอ่ะที่อย่างที่อย่างที่พวกเราทำกันอยู่อ่ะรู้กันอยู่ นะครับก็ต้องขอขอขอบพระคุณโครงการดีๆ ขอบพระคุณผู้บริหารนะครับแล้วก็ที่ ส่งเสริมสนับสนุนพวกเรามา ไม่เคยขาดแม้แต่ปีหนึ่ง นะครับนี่เกือบสิบปีแล้วที่นั่นไม่มีน้ำไม่มีไฟและเป็นพื้นที่กันดาร หนึ่งในสามของประเทศ นะครับพรุ่งนี้ผมเดินทางเลย เดินทางเพื่ออะไรถ้าแบตไปถึงไวไฟก็จะสว่างนะครับใช้พลังงานสะอาดกันนะครับขอบคุณครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน